คุณตำรวจคะ พ่อหนูเขาไปทำอะไรผิดมาคะ
พ่อของหนูได้ไปทำร้ายคนอื่นจนเสียชีวิตเราต้องขออนุญาตทำการจับกุมครับ
แม่จะไปพูดถึงคนเลวๆแบบพ่อเขาได้ไงอะแม่ ที่เราต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย ก็เพราะพ่อเขาไม่ใช่เหรอแม่
ผมมารับลูกสาวผมกลับบ้าน
พ่อฉันเสียไปนานแล้ว
อิง แต่งตัวเสร็จหรือยังลูกมากินข้าวแล้ว
จ้าแม่มาแล้วจ้า
อ่ะรีบกินแล้วก็รีบไปเดี๋ยวก็สายหรอก
น่ากินจ้ะ เออแม่แล้วพ่อไปไหนอ่ะหนูลงมาก็ไม่เห็นพ่อแหละ
ไปบ่อนตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่กลับมาเลย
อืมเมื่อคืนสงสัยหนูนอนเร็วก็เลยไม่รู้ว่าพ่อออกไปข้างนอก
กินเยอะๆเหอะ
โอเคจ้ะ
อ่ะนี่เอาไปจ่ายค่าเทอมซะนะลูก
แม่ เอาตังค์มาหน่อยนะ
ตังอะไรอีกเหรอพี่เมื่อคืนฉันก็ให้พี่ไปแล้วไง
เฮ้ยฉันต้องรีบใช้เงินมันต้องถามหรอกนะ
ใช้อะไรอีกเหรอพี่นี่มันค่าเรียนค่าเทอมของลูกอ่ะ
เออนี่ เอาเถอะจะต้องใช้เงินนี่จะต้องหยุดหนีไปอยู่ที่อื่นสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวนะพ่อพ่อจะหนีไปไหนอ่ะ
เออนะไม่ต้องถามหรอกพอรีบเอา
ไม่นี่มันเงินของลูก
เออไปได้
ไม่ฉันไม่ให้
ขอนะจะ
พ่อหยุดนะ
หนี
แม่ แม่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 เหรอแม่
เอามา เอามา ฉันไปฮะ
หยุดนะ คุณถูกจับแล้ว
คุณตำรวจคะพ่อหนูเขาไปทำอะไรผิดมาคะ
พ่อของหนูได้ไปทำร้ายคนอื่นจนเสียชีวิตเราต้องขออนุญาตทำการจับกุมครับ
ผมไม่ได้ทำไม่ใช่ผม
ไป
ไม่ใช่
แม่ เราจะทำยังไงดีอะแม
ผมไม่ได้ทำปล่อย่ผม ปล่อยผม
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก จะไปเรียนแล้วเหรอลูก
จ้ะแม่
รีบไปเถอะเดี๋ยวสาย
แต่ หนูไม่ไปเรียนได้ไหมจ๊ะแม่ หนูอยากดูแลแม่จ้ะ
ไม่ต้องหรอกลูก แม่อยู่คนเดียวได้ แม่ไหวอยู่
งั้น หนูไปเรียนก่อนนะจ๊ะ แม่ก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะจ๊ะ
ไปเถอะ
ลบ
แม่เดี๋ยวฉันช่วยจ้ะ
นี่เงินฉันเมื่อไหร่จะคืน
เงินอะไรเหรอจ๊ะ
พวกแกเป็นหนี้ฉัน พวกแกต้องใช้คืน
ฉันสองคนไม่มีปัญญาหรอกจ้ะฉันยังไม่มีเลย เออ ฉันขอแล้วนะจ๊ะ
ขอเหรอ
หยุดนะคุณป้า หนูขอโอ๊ย
เพราะฉันฉันไม่ทำฉันไม่ทำ
โอ๊ย โอ๊ย แม่ โอ๊ย โอ๊ย แม่ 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 แม่
อิงเป็นยังไงบ้างลูก
อิง อิงมองไม่ค่อยเห็นเลยแม่
ตาหนูเป็นอะไรลูก
ถ้าอิง ถ้าอิงมองไม่ค่อยเห็นเลยแม่
ฟังแม่นะลูก หนูต้องเข้มแข็ง อดทน พ่อเขารักหนูมากนะลูก
แม่จะไปพูดถึงคนเลวๆแบบพ่อเขาได้ไงอะแม่ ที่เราต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย ก็เพราะพ่อเขาไม่ใช่เหรอแม่
อย่าว่าพ่อแบบนั้นลูก พ่อเขาทำไปอ่ะ ก็เพราะว่าพ่อเขารักหนู อดทนรอพ่อหน่อยนะลูก พ่อเขารักหนูนะลูก
แม่ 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 แม่ตื่นขึ้นมาสิจ๊ะแม่ แม่ต้องไม่เป็นอะไรสิจ๊ะ แม่ แม่ต้องไม่เป็นอะไรสิจ๊ะ แม่อย่าทิ้งหนูไป แม่ แม่ตื่นขึ้นมาก่อน แม่ แม่อย่าทิ้งหนู แม่
ไปอิงค่อยๆเดินนะเราจะได้ไปโรงพยาบาลกัน
พี่ป๊อก อิงไม่อยากรักษาแล้วอะ เรารักษามาหลายปีแล้ว อิงก็ยังมองไม่เห็นสักที
อิง อิงอย่าดื้อสิ ถ้าไม่รักษาเนี่ย มันก็ไม่มีโอกาสเลยนะ อย่างน้อยอ่ะถึงโอกาสมันจะน้อย แต่เราอ่ะก็ยังพอมีโอกาสอยู่บ้าง ไปเถอะนะ คุณเป็นใครอ่ะ จะมาขวางทำไมครับ ผมจะพาแฟนผมไปหาหมอ หลีกทางให้ด้วย
ผมมารับลูกสาวผมกลับบ้าน
พ่อฉันเสียไปนานแล้ว
ทำไมหนูพูดอย่างนั้นล่ะลูก
ทำไมน่ะเหรอ ก็แกทำให้แม่ฉันต้องจากไป ทำให้ฉันต้องตาบอด ทำให้ชีวิตฉันต้องตกนรกแบบนี้ไง ฉันไม่มีพ่อเร็วๆแบบแก
ผมจะบอกให้นะครับ ตอนที่คุณติดคุก มีเจ๊เจ้าหนี้ มาทวงหนี้กับแม่ของอิง และเจ้าหนี้คนนั้นก็เป็นเจ้าหนี้ของคุณ แม่ของอิงต้องตายเพราะเจ้าหนี้คนนั้น อิงต้องตาบอดเพราะเจ้าหนี้คนนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นก็เพราะคุณ คุณจะกลับมาทำไม
อิง พ่อขอโทษ พ่อขอโทษจริงๆลูก
พี่ชาลี พี่ชาลีจริงๆด้วย พี่ออกจากคุกแล้วเหรอครับ
ยัน ยันอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่พี่ พี่ ลูกสาวพี่ก็อยู่ที่นี่นะ พี่เจอเขาหรือยัง
เจอแล้ว พี่ถามหน่อย ยันพอรู้ไหม ว่าลูกพี่ เขาไปรักษาตัวที่ไหน
หมอพอมีทางที่จะทำให้คนไข้กลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณหมอพูดว่าอะไรนะคะ
หมอกำลังจะบอกว่าคนไข้เนี่ยยังมีโอกาสที่จะกลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งครับ
ยังไงนะครับคุณหมอ
ก็พอดีมีคนคนหนึ่งเขามาบริจาคดวงตาและดวงตาของคนคนนั้นเนี่ย เข้ากับคนไข้เป็นอย่างดีเลยครับ
มันจะเป็นไปได้เหรอคะคุณหมอ
หมอคิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่คนไข้จะกลับมามองเห็นได้เลยครับ
อิง ป๊อกดีใจด้วยนะอิงจะกลับมามองเห็นได้แล้วอ่ะ อิงจะได้เห็นหน้าป๊อกแล้วนะอิง
อิงดีใจที่สุดเลยพี่ป๊อก
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณหมอ พร้อมไหมอิง เป็นไงบ้างอิง
อิงมองเห็นแล้วพี่ป๊อก อิงมองเห็นแล้วจริงๆด้วยพี่ป๊อก อิงไม่ได้มองแบบนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย เอ้า นายัน
คุณ คุณที่อยู่คอนโดเดียวกับเรานี่ มีอะไรเปล่าครับ
อ๋อ นายันเป็นเพื่อนเก่าของพ่ออิงเองอะค่ะ นายันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ไปกันนะ
ไปไหนอะคะนะ
ไม่ต้องถาม ไป
อ่ะเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวนะ
คุณ
นายันจะพาหนูไปไหนเนี่ย
ฟังนะนะถ้าเองไม่มาดูอ่ะเองจะเสียใจไปตลอดชีวิต
โอ๊ยนายันพาหนูมาที่นี่ทำไมเนี่ยพาหนูมาดูซากอะไรก็ไม่รู้ หนูไม่ได้มองเห็นมาหลายปีแล้วนะนะแทนที่หนูจะได้ใช้เวลาอยู่กับแฟนอะ เสียเวลาหมด
ดูนู่น
พ่อ พ่อหนูเป็นอะไรอะนะ
พ่อเองอะ ตาบอด ทุกวันเนี้ย ต้องมาขอทาน พ่อเอง ยอมเสียสละ ดวงตาของเขา ให้กับเอง เพื่อให้เองอะ ได้มองเห็น เองคิดดู ถึงพ่อเองอะ เขาจะเคยผิดไปบ้าง เขาจะเป็นคนไม่ดี แต่เองรู้ไหมอิง พ่อเองอะ เขารักเองมากที่สุด
พ่อ
ขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยคนพิการอย่างผม ถ้าไม่เป็นการรบกวน ช่วยทำบุญทำทานให้คนพิการด้วยนะครับ
พ่อ
อิง อิงเหรอลูก อิงลูกสาวพ่อ อิง
พ่อ
อิง พ่อคิดถึงลูกจังเลย พ่อรักลูกมากนะลูก อิง
พ่อ อิงขอโทษ
อิง ลูกรักของพ่อ
พ่อ อิงขอโทษนะพ่อ อิงขอโทษพ่อ พ่อ ต่อไปเนี้ย อิงจะดูแลพ่อเองนะ พ่อไม่ต้องมานั่งขอทานแล้วนะพ่อ อิงจะดูแลพ่อเอง อิงรักพ่อนะ
เออรักลูก รักเท่าหัวใจพ่อเลย